วิดีโอนี้จะเป็นประสบการณ์การเล่น The Casting of Frank Stone ของผมนะครับ หลังจากเล่นเนื้อเรื่องหลักจบ The Moof คิดยังไงกับเกมใหม่ล่าสุดของทาง Supermassive Game มีจุดเด่นและข้อสังเกตอะไรบ้าง เดี๋ยวว่ากันครับ นอกจากนั้นในช่วงท้ายจะมีประเด็นเนื้อเรื่องเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมด้วย ต่อเนื่องจากวิดีโอเนื้อเรื่องที่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าผมไปเจอหลักฐานเพิ่มเติมหลังจากวนกลับไปดู footage การเล่นของตัวเองอีกรอบ ซึ่งก็น่าจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจสถานการณ์ในเรื่องได้ดียิ่งขึ้นนะครับ The Casting of Frank Stone นั้นพัฒนาโดย Supermassive Game Developer ผู้เชี่ยวชาญ Interactive Horror Game ที่การันตีผลงานมามากมายตั้งแต่ Until Dawn The Dark Picture Anthology และก็ The Quarry ครับทว่าในแต่ละแฟรนไชส์ก็จะมีผู้จัดจำหน่ายไม่เหมือนกัน อย่าง The Quarry ก็จะเป็นการสร้างให้กับบริษัท ทู เค หรือ Until Dawn ก็ผลิตให้เป็น Exclusive Game ของ Sony The Casting of Frank Stone ก็เช่นกันครับ เกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ support เรื่องราวให้กับเกม Dead by Daylight ที่พัฒนาโดย Behavior Interactive นั่นเท่ากับว่า Direction ของเกมทั้งองค์ประกอบศิลป์ มุมมองในการเล่น เนื้อเรื่อง บรรยากาศภายในเกม รวมทั้งระบบการเล่นก็จะต้องผ่านการตัดสินใจของ Behavior Interactive ด้วยไม่มากก็น้อย เพื่อให้เข้ากับบริบทของเกมหลัก เรื่องราวจะขับเคลื่อนด้วยตัวละครออกัสติน ลีเบอร์ หนึ่งในสมาชิกของลัทธิ The Black Veil ผู้มีศรัทธาในเทพ Entity ที่พวกเขาเชื่อว่าเทพตัวนี้จะสามารถช่วยเหลือมนุษยชาติ แล้วก็นำพาเราไปยังมิติที่อยู่เหนือขึ้นไป การได้เข้าใกล้เพื่อซึมซับองค์ความรู้จาก Entity จึงเป็นเป้าหมายหลักของออกัสติน ลีเบอร์ กระทั่งเธอได้พบตัวละครที่เป็นกุญแจสำคัญของภารกิจนี้ เขาคนนั้นก็คือแฟรงค์สโตน แฟรงค์สโตนในช่วงต้นเกมกลายเป็นมือสังหารที่ลักพาตัวผู้คนในเมืองซีดาฮิลมานานครับ กระทั่งการหายตัวไปของทารกคนหนึ่งก็นำพาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มไฟแรงอย่างแซมกรีน ต้องเข้าไปสำรวจโรงงานเหล็กประจำเมือง ท้ายสุดเขาก็ได้เจอแฟรงค์ที่กำลังจะทำพิธีกรรมบูชายัญเด็กคนนั้น แซมพยายามเข้าไปช่วยนะครับ ซึ่งจะช่วยได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นครับว่าจะตัดสินใจดำเนินเนื้อเรื่องออกไปในทิศทางไหนทว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาเหมือนกันเสมอก็คือแฟรงค์จะถูกยิงเสียชีวิต และร่างของเขาจะตกลงไปในเตาหลอม คดีของแฟรงค์จึงกลายมาเป็นตำนานของเมืองซีดาฮิลเมื่อเวลาผ่านไปนับสิบปี แน่นอนว่ามันก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่สนใจเรื่องดังกล่าวนำไปสู่การถ่ายทำภาพยนตร์และก็การใช้สถานที่จริง จนเกิดเรื่องราวความสยองขวัญตามมาครับ ซึ่งนับจากตรงนี้ก็จะมีการแตกแขนงความเป็นไปได้อีกหลายอย่าง โดยจะขึ้นกับการตัดสินใจของผู้เล่น ไทม์ไลน์ของเกมจึงถูกแบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลาได้แก่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็จะมีการตัดสลับไปมาเพื่อคลายปมเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ซึ่งเหมือนเราได้ดูหนังนั่นเอง ทีนี้เกี่ยวกับความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับประเด็นเนื้อเรื่องนะครับ ผมมองว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่แฟนเกม Dead by Daylight ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ก็จะมีความงงๆนิดหน่อยเกี่ยวกับ setting ของเรื่อง ที่จะมีความแฟนตาซี แล้วก็มีการหยิบเอาไทม์ไลน์กับมิติต่างๆ มาผูกโยงกัน ในทางกลับกันสำหรับคนที่เคยเล่น Dead by Daylight ผมก็คิดว่าน่าจะถูกใจเนื้อเรื่องของเกมนี้ครับ เพราะมันแฝงไปด้วยข้อมูลตัวละครแล้วก็ Easter egg จำนวนไม่น้อยเลยที่สอดแทรกเข้ามา ผ่านองค์ประกอบต่างๆภายในเกมนะครับ เช่น collectible item หรือว่าเอกสารบางฉบับ ในแง่ของความหลอนกับฉาก jump scare Supermassive Games แทบไม่ได้ใส่มาเลยในเกมนี้นะครับเท่าที่ผมจำได้ jump scare ไม่มีเลย เพราะตัวเกมเน้นเล่าเรื่องมากกว่า ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น Request ของทาง Behavior Interactive ก็ได้นะครับ ที่ไม่ต้องการให้มีฉากตกใจใส่คนดู เพราะถ้าว่ากันตามตรงมันมีหลายซีนมากๆที่สามารถใส่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่เข้ามา ฉะนั้นสำหรับคนที่กลัวฉากตกใจก็หายห่วงครับ เล่นเกมนี้แบบสบายใจได้เลย The Casting of Frank Stone จะเป็นเกมแนว Interactive ที่จะส่งผลลัพธ์ต่อเนื้อเรื่องที่ตามมา ซึ่ง Interactive ที่ว่าจะครอบคลุมทั้งการตัดสินใจเลือกคำตอบในช่วงบทสนทนา และในส่วนของ gameplay ที่เป็นแอคชั่นของผู้เล่น โดยเฉพาะช่วง Quick Time Event กับซีนแอคชั่นบางอย่าง ที่ถูกออกแบบมาให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมกับเกมมากยิ่งขึ้น เรื่องราวจะถูกแบ่งออกเป็น chapter ครับ โดยจะมี location และก็ไทม์ไลน์ที่จำเพาะเจาะจง โดยมุมกล้องที่เกมเลือกใช้ก็จะเป็น Third Person ที่มองผ่านไหล่ตัวละครเท่านั้น ซึ่งจะต่างจากหลากหลายเกมของ Supermassive Game ที่ก่อนหน้านี้ จะมีการสลับมุมกล้องหลาย ๆ แบบ ในแต่ละ chapter จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ช่วง ระหว่างช่วงบทสนทนาที่ผสมผสาน Quick Time Event สำหรับดำเนินเนื้อเรื่องหลัก กับช่วงที่ให้เราสำรวจควบคุมตัวละครด้วยตัวเอง ซึ่งก็จะมาพร้อมกับแผนที่เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ผู้เล่นสามารถเดินทางสำรวจโซนนั้นๆได้อย่างอิสระครับ โดยในแผนที่ก็จะมี collectible item ให้เราเก็บสะสม รวมไปถึงเอกสารที่คอยให้ข้อมูลเนื้อเรื่องเพื่อให้เราเข้าถึงปมต่างๆในเกมได้ดียิ่งขึ้น ฉากบางฉากจะมีการออกแบบให้ผู้เล่นได้แก้ปัญหา ไขปริศนา puzzle เพื่อเข้าถึง area ที่ซ่อนเอาไว้ เช่นการดันแพลตฟอร์ม การหาชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับใช้เปิดทางไปต่อ หรือบางครั้งเราก็จะได้เจอมินิเกมด้วย จำพวกการเดินบนที่สูงผ่านช่องทางแคบๆ โดยเราจะต้องทรงตัวไม่ให้ตัวละครตกลงไปด้านล่าง มินิเกมกดปุ่มเพื่อซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ได้รับความเสียหาย มินิเกมหาเบาะแสสำหรับแก้กลไกเพื่อเปิดประตู ตำแหน่ง Point of Interest ก็จะมีการหันมุมกล้องเพื่อมองหาเบาะแสบางอย่าง เช่นกลไกประตูลับ แผ่นป้ายที่บอกประวัติสำคัญของ Cedar Hill นอกจากนั้นในช่วงหลังก็จะมีซีนแอคชั่นโดยการใช้กล้องต้องคำสาปเพื่อต่อกรกับศัตรู ฉะนั้นจุดเด่นในด้านของระบบการเล่นของ The Casting of Frank Stone ก็คือ การเป็น Narrative Interactive Game ที่มีระบบการสำรวจ การไขปริศนา กับมินิเกมที่มากขึ้นกว่าเกมก่อนๆที่พัฒนาโดย Supermassive Game ครับแต่ว่ามินิเกมเหล่านี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นของใหม่ในวงการนะ เนื่องจากถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมแนวผจญภัยมาบ้างก็จะพบว่ารูปแบบของ Puzzle ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเล่นผ่านได้ไม่ยากเลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นจุดแย่นะ เพราะว่าสีสันของเกมแนวนี้มันกลับเป็นเรื่อง outcome ของการตัดสินใจของผู้เล่นมากกว่า ซึ่งทางทีมสร้างก็คงมาตรฐานเอาไว้ได้ดี เพราะเมื่อเราเล่นจบผู้เล่นจะสามารถย้อนกลับไปเล่นฉากเดิมในบทต่างๆ เพื่อเลือกทำในแบบอื่น แน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาก็จะเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องไปจากเดิม ตัวละครที่เคยตายในการเล่นรอบก่อนก็อาจจะรอดด้วยทางเลือกอีกแบบหนึ่ง ระบบการย้อนกลับไปเล่นในตัวเลือกใหม่ๆของ The Casting of Frank Stone ก็ทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นมากกว่าเกมที่ผ่านๆมา ที่เราจะต้องโหลดเซฟเพื่อเล่นใหม่ แต่ว่าเกมนี้คือมีเมนูเฉพาะให้เลย ว่าเราจะเข้าไปเลือกเล่นใหม่หน้า chapter ไหน อีกเรื่องที่ต้องชมก็คือกราฟิกด้านแสงเงาก็ทำออกมาได้ดีครับ ซึ่งเกมนี้เลือกใช้ Unreal Engine ห้า ในการพัฒนา ในด้านของการแปลซับภาษาไทย ช่วงที่เป็นบทสนทนาของตัวละครผมมองว่าทีมแปลแปลได้โอเคแล้วครับ แต่จะมีจุดสังเกตตรงไอเทมเอกสารที่ดูเหมือนว่าเขาจะใช้ทีมแปลหลายคนแล้วก็แบ่งกันแปล ยกตัวอย่างเอกสารบันทึกของตัวละคร The White Allen Parker หนึ่งในเหยื่อที่แฟรงค์จับตัวมาครับ เขาจะเขียนบันทึกของตนเองไว้บนกระดาษใบนี้แบ่งเป็นสองหน้า หน้าแรกที่แปลจะใช้สรรพนามเรียกตัวเองว่าข้าพเจ้า แต่พอพลิกมาอีกหน้าที่เป็นข้อความต่อเนื่องกัน เขาจะเรียกตัวเองว่าผม การเรียบเรียงก็จะต่างกันครับ ผมอ่านให้ฟังสั้นๆ ช่วงพารากราฟล่างสุดในหน้าแรกเขียนว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปนานแค่ไหน แต่ตื่นขึ้นมาอีกที ชายคนนี้ก็อยู่ที่นั่นแล้ว ชายร่างสูงใหญ่ มันมืดมากแต่ข้าพเจ้าก็ยังเห็นเขาจ้องมองมาอยู่ดี ดวงตาที่ดูใจร้ายและเย็นชามองตรงมาที่ข้าพเจ้า มันทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกขยะแขยง ตัดสลับมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ย่อหน้าแรกจะแปลว่า ผมรู้แค่ตัวเองถูกขังในความมืดมิด ผมคิดว่าตัวเองอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว มีคนเอาน้ำมาให้แต่ว่าไม่มีอาหาร ผมสงสัยว่านายอำเภอคูซิกคงกำลังตามหาผมอยู่ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะสังเกตว่าการเลือกใช้คำก็จะมีความแตกต่างกัน เหมือนใช้คนแปลคนละคนนั่นเอง The Casting of Frank Stone ในมุมมองของผมก็คิดว่าเป็นเกมที่ทำขึ้นมาเพื่อแฟน Dead by Daylight เป็นหลักเลยครับ ตัวเกมเน้นเล่าเรื่องปูพื้นฐานจักรวาลของเกมนี้ให้มีที่มาที่ไปมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังทิ้งปมเอาไว้ด้วยว่าเราอาจจะได้เห็นประวัติตัวละครอื่นๆในอนาคต ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ในด้านของ gameplay ตัวเกมก็รักษามาตรฐานในแง่ของตัวเลือกและผลลัพธ์ได้ดี ทว่าองค์ประกอบในด้านการเล่นอื่นๆจำพวกมินิเกม การสำรวจหาไอเทม หรือว่าการไขปริศนาก็ไม่ได้ถือว่าเป็นของใหม่ในวงการเกม ใครเล่นเกมบ่อยๆก็จะผ่านปริศนาเหล่านั้นได้ไม่ยาก เอาล่ะ The Casting of Frank Stone วางจำหน่ายแล้วทั้ง PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี ครับ Ophtus Go Inter ออกแว่นรุ่นใหม่ สอง แบบที่เป็นการ collab กับ Anime Spy Family ในชื่อรุ่น Waku Waku Eyewear กับ Spy Game Eyewear อย่างรุ่น Waku Waku ที่ผม pre-order มาให้คุณภรรยาก็คือสีชมพูน่ารักมากครับ เหมาะกับคุณสุภาพสตรีด้วยเลนส์กรองแสงแก้มชมพู แน่นอนว่านอกจากจะน่ารักและยังทนทานยืดหยุ่น คงคอนเซปต์แว่น Ophtus จริงๆ การันตีความน่ารักได้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นอกจากแว่นก็ยังมีสินค้าอาเนียอื่นๆ เช่นผ้าปิดตา ผ้าเช็ดแว่น กระเป๋าเก็บแว่น ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของ Ophtus แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด The Moof ลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ อยากได้สินค้า ไอ ที ก็ต้องไปที่ Advice นะครับ ที่มีทั้งสมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก พี ซี อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากมายให้เลือกซื้อ ของดีมีคุณภาพเชื่อถือได้ สั่งซื้อแบบออนไลน์ใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้ด้วย นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ต่อไปจะเป็นเนื้อหาที่สปอยเนื้อเรื่องนะครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เล่นก็กดข้ามไปก่อนนะ The Casting of Frank Stone นั้นวางโครงเรื่องไว้ด้วยระบบมัลติไทม์ไลน์ทำให้ตัวละครที่ปรากฏอาจจะมาจากไทม์ไลน์เดียวกันหรือว่าคนละไทม์ไลน์ก็ได้ ซึ่งตัวละครหนึ่งที่ชวนให้ผมสงสัยมาตั้งแต่เริ่มเล่นก็คือทารกที่ถูกบูชายัญ มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าทารกคนนี้ที่ปรากฏตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นตัวละครหลักในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนทำวิดีโอเนื้อเรื่องผมก็เข้าไปหาข้อมูลนะครับว่าทางฝั่งเมืองนอกเขาคิดยังไงกับตัวละครนี้ โดยสรุปก็คือทารกคนนี้ก็คือไฮเม่ในวัยเด็กฉะนั้นหน้าที่ของผมก็คือการหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ครับ ผมก็เลยเล่นอีกรอบนึงโดยการเลือกให้แซมช่วยทารกเอาไว้ไม่ได้ เด็กน้อยจะถูกโยนทิ้งเตาหลอมจบชีวิตในที่สุด และที่สำคัญก็คือในระหว่างต่อสู้ แซมจะถูกแฟรงค์ทำร้ายจนตาบอดไปข้างหนึ่ง นั่นเท่ากับว่าผมจะมีสองจุดสังเกตให้ตามต่อว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แซมจะยังตาบอดหรือไม่ และไฮเม่จะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทีนี้พอเกมดำเนินเข้าสู่ chapter ที่ สาม เราจะพบว่าไฮเม่ยังอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันฉากที่กลุ่มตัวเอกเข้าไปถ่ายหนัง แซมจะเข้ามาขัดจังหวะนะครับ ผมก็ง้างรอดูเลยว่าแซมจะตาบอดเหมือนก่อนหน้านั้นไหม สรุปก็คือแซมก็ยังตาบอดเหมือนเดิมครับ มันยังชวนให้เราเชื่อว่าเด็กทารกคนนั้นอาจจะไม่ใช่ไฮเม่ก็ได้ ซึ่งผมก็ยังหาหลักฐานอื่นไม่เจอก็เลยไม่ได้สรุปประเด็นนี้ กระทั่งลองดู footage อีกรอบผมก็ได้คำตอบเรื่องไทม์ไลน์มาให้คุณผู้ชมตามนี้ครับ ย้อนกลับไปในตอนที่แซมมาสำรวจโรงงานเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เราจะสังเกตว่าทีมสร้างจะชอบเลื่อนมุมกล้องไปที่โปสเตอร์ภาพตกปลาอันนี้อยู่บ่อยๆ ภาพในตอนนั้นจะเขียนคำว่า lure them in ล่อพวกมันเข้ามา แต่พอตัดสลับมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ภาพโปสเตอร์จะเปลี่ยนไป ประกอบกับคำบรรยายก็ใช้คำว่า keep them hooked ฉะนั้นโปสเตอร์ก็จะเป็นคำใบ้ให้เรานะครับว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม กับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ปรากฏในเกมเป็นคนละเส้นเวลากัน หรือว่าจะเป็นประเด็นเรื่องหนัง Murder Mill ถ้าเป็นฉบับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนังเรื่องนี้ไม่ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ เพราะว่าม้วนฟิล์มถูกตัดแบ่งให้กับตัวละคร สาม คน บนความเชื่อว่าแฟรงค์ถูกผนึกเอาไว้ในนั้น แต่ Murder Mill ในไทม์ไลน์ สองพันยี่สิบสี่ นั้นได้เข้าฉายในโรง ทว่าหลังจากฉายก็มีเหตุการณ์ก่อความรุนแรงขึ้นหลังจากที่มีคนเข้าไปดู หนังจึงถูกยกเลิก และม้วนฟิล์มทั้งหมดที่กระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกาก็ถูกทำลาย แต่ว่าเกมไม่ได้เล่านะครับว่าลินดาแห่งไทม์ไลน์ปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ม้วนฟิล์มมาได้ยังไง อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อหนังเป็นต้นเหตุของความโกลาหล ลินดา บอนนี่ และก็โรเบิร์ตก็ตัดแบ่งฟิล์ม ส่วนหนึ่งอยู่ที่ลินดา อีกส่วนอยู่ที่บอนนี่แม่ของเมดิสันนั่นเอง